แต่ในคำพูดในบางครั้งมันก็กระเทือนใจเราเพราะเป็นการประมาทธรรมประมาทวินัย ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถึงท่านจะไม่มีเจตนาก็หากเป็นวิบากกรรม บอกว่ามรรคผลปฏิภาณไม่มีแล้วท่านว่างั้นนี่ประมาทนะ พูดแค่นี้ประมาทแล้ว นี่กิเลสเปรตผีในหัวใจนั่นของพวกเธอนั่นแหละมันหาเรื่องนั้น แต่ใดมีผู้ปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะอานนท์ หูมีตาบ้างดีใช่ไหมล่ะ เราจะเพิ่งบวชใหม่ๆเราก็ศึกษามาแล้วดีแล้วตั้งแต่เป็นฆราวาส จิตรวมแล้วรวมรอดตั้งแต่เป็นฆราวาสเลยพูดถึงพันนารอม มันจิตมหัศจรรย์ไงแต่พอวันที่3วันที่4วันที่4นั่นแหละ เอ๊ะว่า ทำไมจึงเป็นอย่างนี้ว่าเป็น เขาก็ว่า เวลาเดินเนี่ย มันเหมือนกับขาไม่ถึงพื้น เอ๊ะเป็นลมหรือไงวะ ฮะในความรู้สึกเป็นลมหรือว่าเป็นอะไร เดินไปมันเหมือนปิวไปเอ๊ะมันเป็นอะไรดึงสติ อยู่ตลอดตลอดตลอด ก็เลยเข้าเอ๊ะวันนี้ได้แค่นี้แหละ วันนั้นได้แค่นั้น ก็ขับเข้ามา เขาเข้าสู่กุฏิเข้าสู่ที่พักเขาไม่ได้เรียกกุฏินะเพราะเป็นโรงครัวข้างๆโรงครัวห้องนั้นลูกก็เห็น ที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นเขาเอานั่นเอาห้องเย็นหรือเอา โลงศพโลงเย็นไปเก็บไว้นั่น มันก็ห้องเล็กๆใช่ไหมล่ะมันห้องใหญ่อะไรนี่ใช่ไหมล่ะ ก็มีแต่แค่ อันเดียวที่ยกขึ้นมาแล้วก็นอนพักผ่อนในแต่แค่ เก็บบาตรเก็บอะไรแล้วก็ไปนั่น อันนั้นออกไปเอ๊ะเป็นแปลกๆก็เลยเดินกลับเข้ามา นี่พูดถึงว่ามหัศจรรย์จิตไง โอ้นี่นะพอ นั่งลงแค่นั้นแหละ ไม่เคยเห็นอย่างนี้นะ ริ้ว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 ลงแบบมีสติเต็มที่ แต่ไม่ได้สุดฐานแห่งฐีติจิต ไม่ได้สุดฐาน มันจะเข้าเพียง คณิกะอุปจาระ แต่อุปจาระละเอียดที่จะต่อเข้าไปกับ อัปปนาสมาธิ เราเป็นอย่างนั้นนะ พอมันถึงจุดนั้นปั๊บเสียงระเบิดตู้มเลย ร่างหายไปเงียบ มันคือไม่มีร่างอ่ะ เพราะไอ้สิ่งนี้ รู้ว่า สว่างโลกกระเด็นกระดอนออกไปจากร่างนี้ห่างไปเป็นวาเป็นหลายวา สว่างโลกเท่ากับดวงเดือนนี่ ร่างนี้ระเบิดแล้วหายไปนี่ก็มหัศจรรย์จิตไงที่พูดนี่ มันไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะมันไม่ลืมที่วัดป่าบ้านนาล้อม นี่เวลาที่มันเป็นอย่างนั้นปั๊บมันกำหนดถามกันเองนะนี่มหัศจรรย์ตรงนี้แหละเอ๊ะนั่นคืออะไร แล้วก็มีเสียงตอบรับ ตัวที่สว่างนั้นขึ้นว่า นี่คือจิตระวังสวัสดิ์สละตายว่างี้ พอว่างี้ปุ๊บเราก็เอาเลยปั๊บเอาที่แต่ก็ตายที่ความรู้สึก ที่ตัวถามอยู่ข้างนอก ไปเกาะจิตที่สว่างโลกปั๊บลิ้ว เลยตอนนี้ นี่แหละมหัศจรรย์ตัวนี้แหละ ความสว่างเท่ากับดวงเดือนเพ็ญ15 ค่ำสว่างสวัยโหมันไม่เคยเห็นนี่มหัศจรรย์ขนาดนั้น เดี๋ยวที่ว่าจิตที่มันรวมนี่เห็นไหมล่ะสว่างอยู่นี่ มหัศจรรย์ที่เจ้ามันสว่างแต่เวลามันรวมนี่ลิ้ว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 ลงจากสว่างมากๆค่อยดับไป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 หายเงียบตัวตนหาย แต่ตัวรู้ ยังโดดเด่น แปลกในช่วงนั้นนะ วันนั้น อยู่ที่ห้องเด็กๆนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เป็นห้องเก็บโรงเย็นเขา นี่สตินี่มันไม่ขาดนะ พอรู้งั้นปั๊บ มันสติตอนนั้นเพราะว่ามัน ความรู้สึกนึกคิดว่าเอ๊ะนี่คืออะไรเนี่ย นี่คือจิตระหว่างสละตายนี่เสียงขึ้นมาจากจิตที่สว่างสวัย ดุจพระจันทร์เต็มดวงนั่นแหละ นี่เดี๋ยวว่ามหัศจรรย์จิตไงที่วัดป่าบ้านนาล้อมที่พูดให้ฟัง มันมหัศจรรย์ขนาดนั้น ไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยที่จิตมันพุ่งไปอย่างนั้น นี่เวลามันก็เกาะปั๊บเกาะปั๊บก็ลิ้วเลยลิ้วลิ้วลิ้วที่สว่าง เหมือนกับเพ็ญ15 ค่ำสว่างสบายค่อย หายไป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 เงียบ เห็นไหม แต่ตัวรู้มันไม่ขาดนี่ นั่นแต่รู้แบบไม่มี หญิงไม่มีชายไม่มีตัวไม่มีตนเราเขาแต่หากเป็นผู้รู้อยู่งั้น เรียกว่าอัปปนา ที่มันมหัศจรรย์กว่านั้นมันไม่ได้ลงอยู่แค่นั้นไง ที่วัดป่ามันนล้อมนี่ พูดถึงนะเป็นธรรมทานนะ ถ้าหมู่คณะหรือนักปฏิบัติธรรมเห็นแบบนี้ก็จะไม่ได้สงสัยกันไงที่พูด ถ้าหมู่คณะผ่านเราก็ไม่สงสัยหมู่ ที่มาพูดกันเรื่องนี้เห็นก็พูดกับพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นศิษย์หลวงปู่ล่าเขมะปะโตวัดปู่เจ้ากรนั่นแหละ เราไม่สงสัยกันนะถ้าจิตมันผ่านนะ มันพอรีบไปเพราะมันไปอยู่งั้นนั่นแหละลงอัปปนาแต่มันไม่อยู่แค่นั้นถึงมหัศจรรย์ไง นั่นแหละ ทำไมมันจึงไม่อยู่แค่นั้น เพราะส่วนมากมันอยู่แค่นั้นมันก็ถอนขึ้นมามีผู้รู้เป็นตัวเป็นตนเป็นหญิงเป็นชายตัวตนเราเขาว่าเป็นพระเป็น นั่นเป็นนี่ สักพักค่อยๆลงไปมันน่าจะเป็นอย่างนั้น นี่มันไม่เป็นที่ พอมันไปรวมสู่ฐีติจิตปั๊บ มันปลดล็อกนี่แหละ ที่เรียกว่ามหัศจรรย์จิตไง ตั้งแต่เวลาประมาณ 3 ทุ่ม โดยประมาณนะที่มันเป็นอย่างนี้นะ มันปลดล็อกจากจิตที่มันลงสู่ฐีติจิตละเอียดเข้ากันนั้น นะที่กุจารที่เป็นศิษย์หลวงปู่ล่าเขมปโตพุทธก็ท่านถาม แต่ว่าผ่านหรือยังผ่านแล้วมันเป็นแบบนี้แบบนี้ท่านก็อุทานเฮ้ยผมไม่สงสัยนะ สงสัยกันก็เป็นบ้า พอมันปลดล็อกปั๊บพอมันปลดล็อกปั๊บ มันนี่มันละเอียดเข้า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 ละเอียดสุดสักแต่ว่าแต่หากมีสักแต่ว่า เข้าใจไหม แล้วก็ ความรู้สึก นึกคิดต่างๆสักแต่ว่าตัวนั้นมันอยู่ไหน เข้าใจไหม ความรู้สึกนึกคิดสักแต่ว่ามันอยู่ไหน มีผู้ถาม ความรู้สึกนึกคิดสักแต่ว่า เรามาพูดเป็นสมมุติใหม่ แต่ในขณะนั้นมันมีผู้รู้อย่างเดียวนี่ คำว่าสักแต่ว่าเราก็มา พูดเป็นสมมุติให้ฟังเมื่อผ่านพ้นวิกฤตแห่งจิตที่มันลงอย่างนั้น มีสักแต่ว่าเป็นอย่างนั้น สุดโต่งนะ แล้ว ตัวที่สักแต่ว่านั้นมันก็ดับอยู่อย่างนั้น แล้วก็ ออกจากสักแต่ว่า ถอยออกมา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 มาอยู่ที่ถีติจิต จากถีติจิตถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาอยู่อุปจาระ อยู่คณิกะ สว่างโลกตัวเก่า แล้วก็ถอยลงไปสู่อุปจาระ คือมันจะนานกว่ากัน ลักษณะคล้ายคลึงกันแต่จะนานกว่า มันต้องมีอย่างนั้น พอมันสว่างของมันอยู่อย่างนั้นมันก็ลิ้วลงไปอีกลงไปสู่อัปปนา จากอัปปนาสักพัก ใหญ่ๆมันก็เลี้ยว ละเอียดเข้าละเอียดเข้าละเอียดเข้าสักแต่ว่า ลองคิดดู มันก็ดับไปหมด ไม่มี อะไรที่บอกว่าสเตว่านะเพียงแต่พูดให้ฟังมันพูดยาก นี่เรียกว่าอัปปนานี่มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นพื้นฐานที่รู้ที่เห็นมาตั้งแต่ฆราวาสแล้วแต่วันนั้นมันมหัศจรรย์อย่างนั้นไงที่พูดถึงวัดป่าบ้านนาล้อมเพราะนี่กฐินการที่เราไปช่วยงานหมู่คณะนั่นแหละ ที่เราไม่เข้าไปก็โอ้ยเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะเปี้ยงเปี้ยงตัวนั้นนะ โอ้ยจะมันลึกถึงนี่มันวูบเข้ามาเลยนะ มันของจริงนี่เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ว่ากระปอมกานี่ ไม่เราไม่ได้เปลี่ยนสีนี่สีเดียวก็สีทางมรรคทางผลสีทางหลุดทางพ้น เราไม่ใช่บ้า พอพูดขึ้นหน่อยก็ว่าหลวงพ่อน้อยบ้าทำ แล้วแต่ใครจะพูดไหนได้ใครจะคิดก็สาธุ ที่ตำหนิตีเตียน ตำหนิตีเตียนตำหนิตีเตียนเราก็รับฟังชมเราก็รับฟังเสมอกัน ในการชั่งน้ำหนัก แต่เราพูดขึ้นนี่พูดให้ฟังด้วยความเมตตากัน ผู้ที่รู้ผู้ที่เห็นสิ่งนี้มันจะต้องมหัศจรรย์เสียก่อนไงที่พูดนี่ มันเป็นอยู่อย่างนั้นตั้งแต่3 ทุ่มโดยประมาณจนถึงรุ่งเช้า นี่แหละที่ว่ามันมหัศจรรย์ ทำไมมันจึงไม่รวมนิ่งอยู่อย่างนั้นเลย ดับอยู่อย่างนั้นเป็นหลายวันหลายคืน ใช่ไหมล่ะ ทำไมมันจึง ลิ้วลงไปสุดฐานแห่งอัปปนาแล้วปลดล็อกจากอัปปนาละเอียดสุดสักแต่ว่า มันเข้าไปได้ยังไง แล้วทำไมมันจึงถอนออกมาจนถึงสภาวะแห่งอุปจารสมาธิอีก แล้วทำไมมันจึงลิ้วลงไปอีกอยู่อย่างนั้นทั้งคืนจนถึงสว่าง จิตจึงถอนออกมาเป็นปกติ แห่งหยาบที่เป็นรูปเป็นร่าง ไม่เห็นตัวสว่างและร่างกายนั้นหายจากกัน นั่นแหละพอจะฟื้นขึ้นมาตัวสว่างตัวนั้นก็จะค่อย เลือนลางเชื่อมกันกับขันธ์ ความสว่างตัวนั้นมันจะปรับสภาพเชื่อมกับขันธ์ ขันธ์ก็จะรู้ <coughs> ว่าเป็นร่างกายเป็นตัวมันมีตัวมันมีตนขึ้นมาเป็นพระเป็นสมณะมันก็จะรู้ของมันแล้วก็เข้ามาเป็นปกติเมื่อ รุ่งเช้า นี้แหละจึงมหัศจรรย์ ทั้งที่เนี่ย มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน <coughs> นั่นส่วนมากที่เวลามันเป็นมันก็ลงไปแค่อัปปนาแค่นั้น ให้เงียบ ไม่มีตัวตน อะไรที่บอกว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นพระเป็นสมณะ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมมันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นมันถีติจิตจิตเดิม นั่น ถ้าว่าสว่างมันก็สว่างในการรวมสุดฐานของมัน แต่ที่วัดป่าบ้านนาล้อมนี่ มันแปลกมากแต่จันไง เวลามันจะเป็นนี่ร่างมันระเบิดตูมเลยนะมันพุ่งไปข้างหน้าสว่างโล่เป็นวาเป็นหลายวา โอ้ยเท่ากับดวงเดือนเพ็ญ15 ค่ำไม่มีอะไรที่จะเข้าไปยุ่งเหยิงไม่มีเมฆบอกมาบังใดๆทั้งสิ้น นั่น เราก็โอ้ยมันไม่เคยเห็นนี่ นั่นแหละมันก็วิตกวิจารณ์ ตามเรื่องของมันนั่นแหละแต่เราไม่ได้ไปพูดนะ เราไม่ได้ไปคิดอะไรใดๆทั้งสิ้นมันกำหนดถามมันเองแล้วมันก็ตอบมันเองภายในโดยอัตโนมัติ ไม่มีคำว่ากำหนดถาม ไม่มีคำว่ากำหนดตอบไม่มี เขาถามเขาตอบกันเองโดยอัตโนมัติเพราะนี่คือธรรมชั้นนั้น นั่นไม่ใช่ธรรมชั้นเป็นชั้นผีนี่นี่เป็นธรรมที่ชั้นละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแห่งถีติจิตก่อนที่ไอ้แห่งอุปจาระแห่ง การเดินทางลงสู่ถีติจิต แห่งคณิกะแห่งอุปจาระ ทางเดินเข้าสู่ถีติจิต มันเป็นอย่างนั้น โอ้มันมหัศจรรย์นะ ทีนี้พอเวลาที่ <coughs> มันเป็นอย่างนั้นปั๊บมันก็โน้ตถามกันเองนี่ที่มันมหัศจรรย์ตรงนั้น เอ๊ะนี่อะไรเห็นไหมว่าและไอ้ตัวที่กำหนดถามมันมาจากไหน นั่น เราก็ไม่คิดที่จะกำหนดถาม เพราะในช่วงนั้นร่างระเบิด เสียงตูมนี่ร่างหาย พร้อมกับสิ่งที่สว่างสวัยกระเด็นออกจากร่าง สว่างโล่เลยนี่ร่างกายไม่มีแล้วมีแต่ความรู้สึกว่าเป็นตัวตนเราเขามีแต่ความรู้สึกไง ว่าเป็นเราอยู่ความรู้สึก มันร่างระเบิดแล้วมันจะไปมีตัวได้ไง นั่นมันไม่มีร่างมีแต่ความสว่างโลกที่มันกระเด็นกระดอนไปพุ่งออกไปข้างหน้านั่นแหละ นี่แหละ เห็นว่าเอ๊ะนี่อะไรว่ามันก็ถามถามโดยที่ไม่มีกาย นี่คือจิตระวังว่างั้นสละตาย นี่คำพูดออกมาจากจิตตัวสว่างไสวนั่นแหละไม่ใช่อย่างอื่น แต่เขาก็พูดเองเราก็ได้ยิน เวลาเขาถามเขาก็ถามกันเอง แต่เราได้ยิน เพราะร่างกายมันไม่มีแล้ว พอได้ยินได้ฟังว่านี่คือจิตระวังสละตายความรู้สึกนึกคิดว่าเป็นเราเขาเกาะจิต เกาะตัวสว่างนั้นปั๊บพอเกาะได้ปั๊บมันก็ลิ้วลงเหมือนลงเหวลงบ่อลิ้ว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 โอ้ มันไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนี่ที่ว่ามหัศจรรย์ไงที่จะพูดให้ฟัง นี่จะว่าเอาเรื่องที่แปลกปลอมเรื่องที่เป็นเปรตเป็นผีมาเล่าสู่ฟังนี่เมตตากันไง พอพูดขึ้นหน่อยก็บอกว่าหลวงพ่อน้อยบ้า <laughs> ทำเมาจะว่า ก็แล้วแต่จะคิดหนีถ้าไม่มีความเมตตากันจะพูดให้มันเลย ที่เราพูดนี้เราพูดเพื่ออะไร นั่นเราพูดเพื่อให้พวกเราเข้าใจว่านี่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลยังคงเส้นคงวาด้วยศีลสมาธิปัญญานี่สมบูรณ์บริบูรณ์ ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิมันสมบูรณ์บริบูรณ์ของมันน่ะ ตั้งแต่สมัย 2,500 กว่าปีจนถึงปัจจุบันและอีกต่อไปถ้ายังมีผู้ปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ เราเข้าใจตรงนั้น ถึงว่าพระอาจารย์ที่ว่ามันเกิดเหตุอย่างนี้ไง มันก็ไม่ได้เป็นเพียงครั้งเดียว นี่แหละ มันน่าจะลงไปสุดฐานแล้วมันน่าจะดับอยู่อย่างนั้น มันไม่เป็น สุดฐานแล้วก็ยังปลดล็อกอีกใช่ไหมล่ะปลดล็อกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไปละเอียดสุดละเอียดสุดจน สักแต่ว่าเหมือนไม่มีจุดต่อมแต่หากมี ละเอียดขนาดนั้น ไม่ใช่ว่ามันละเอียดธรรมดานะถ้าลงอัปปนานี่มันก็จะรู้มันก็จะเห็นของมันอยู่อย่างนั้น แต่ตัวนี้มันละเอียดนี่แหละที่หลวงตาบัวท่านเทศว่า เป็นพระอรหันต์น้อยๆขึ้นมา เพราะมันดับให้หมดนี่ มันดับละเอียดกว่าอัปปนา นี่มันเข้าไปไหนล่ะมันจะปลดล็อกนี่ถ้าเราภาวนานี่เราจะเห็นการปลดล็อกของจิต นี่แหละที่หมู่คณะพูด ว่าครูบาอาจารย์ให้คะแนนว่าเข้ากระแสธรรม พอเราพูดว่าเอ้าแล้วจิตมันพลิกสัญญา จากโลกียะเข้าสู่โลกุตระเนี่ย มันพลิกสัญญายังไงไม่รู้นะเห็นไหมล่ะ แล้วไม่รู้แล้วใครจะรู้มันสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเอง การขาดสะบั้น ระหว่างกายกับจิต คือจิตกับกายมันแยกจากกันมันแยกยังไง มันพลิกสัญญาจากโลกียะเข้าสู่โลกุตระแห่งทางเดินตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญามันเดินแบบไหนมันก็ต้องเข้าใจดิ นั่นไม่ใช่ว่าเป็นด้นเดาธรรมะด้นธรรมะเดาธรรมเมาธรรมแมะ ไว้อันนี้ไม่มีมันพลิกอย่างนี้มันหลุดอย่างนี้มันสะอาดมันสะอาดอย่างนี้ นี่มันเห็นอย่างนั้น เวลาที่มันเป็นมันไม่ได้เป็น ที่บอกว่าครั้งหนึ่งครั้งเดียว มันเป็นทั้งคืนจนถึงรุ่งสาง จนถึงสว่าง ช่วงที่ออกบิณฑบาต เป็นขนาดนั้นนะ ตั้งแต่3 ทุ่มยันสว่างเลยเรา คือทุกวันนี้ก็จะเดินอยู่อย่างนั้น จนสว่าง จนใกล้สว่างก็ทำวัดเช้า ทำวัดเช้า แล้วก็ ออกบิณฑบาตทำวัดเช้าเสร็จก็ไป อุปถากครูบาอาจารย์ ซักผ้าซักอะไร แล้วก็ไปเตรียมบาตรเตรียมอะไรของครูบาอาจารย์ออกมา เตรียมที่ฉันที่อะไรรู้เราไม่เคยหรอกที่ว่าเราจะขาดตกบกพร่องเรื่องวัดปฏิบัติกับครูกับบานี่ ไม่มี ถึงจะผาดโผนในภาคปฏิบัติไม่มีที่จะขาดตกบกพร่องเรื่องข้อวัดปฏิบัติในการปัดกวาดเช็ดถู จัดที่ฉันที่อะไรดีโอ้ยไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องใดๆว่าสมัยนั้นมันไม่ได้มีน้ำขวดนี่ เห็นไหมล่ะมันก็ไปทำมากกกอง แล้วก็เอาผ้ากองจากน้ำฝนแค่นั้นใส่กา นี่มีหลอกที่จะสะอาดแบบปัจจุบันสบายดี ได้การที่ว่าฉันน้ำอย่างดี ไม่มี สมัยก่อนนี่มีแต่การทำเพียรล้วนๆทำเพียรล้วนๆมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ถึงพูดให้ฟังว่ามันมหัศจรรย์จิตไงที่วัดป่าบ้านนาล้อม เดี๋ยวความละเอียดของมันไง โอ้แต่ว่ามันสว่างนี่ มันพูดยากนะลูกนะเพราะมันรู้อยู่นี่ ใช่ไหมล่ะรู้แล้วพวกเราไม่รู้นี่แหละมันพูดยากตรงนั้นแหละ เห็นนี่มันเห็นที่ใจนี่แต่พวกเราไม่เห็นนี่นี่แหละมันพูดยากนี่พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงท้อพระทัย หมู่ทวยเทพทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญวิญญาณทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญพญานาคพญาครุฑทั้งหมดที่อยู่กับองค์หลวงปู่และอยู่ในไตรโลกธาตุพึงสาธุการอนุโมทนาบุญต่ำสุดถึงนรกทุกขุมพญายมราชนายนิรบาลพึงสาธุการอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกันสาธุยะทาวาริวหาปุรามปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยธามณิโชติระโสยธา วิวัชชันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุดาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังรัตนตยาดุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ดุขโรคพยาเวราโสกาสตุจุมัตตวา
อเนกันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชัยยสิทธิตนังลาภังโสติปะกยังสุขังบลังสิริงายุจวันโนจาโภคังอุทิจยสวาสันตวัสสาจังอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัมบัมบุตตานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเดวตาสัมบสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
อ่ะก็เลือกดูไป